สวัสดีครับ พ้อกับวิถีคนไกลบ้านครับผม บ่าวชัยภูมิคนบ้านเลาะคือเก่าครับพี่น้องครับผม มื้อนี้หลังเลิกงานก็บ่มีหยังหลายครับผม บ่าวชัยภูมิก็สิพามาเลาะเบิ่งอันป่าดอกไม้ ป่าผักป่าหยังเนาะ ของประเทศอิสราเอลครับผม ของแรงงานไทยในเขตนั้นเขตนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นป่าดอกไม้ของผมเองครับผม นี่ก็จะเป็นเขาเอิ้นว่าป่าอินทโฟมครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะครับ อันนี้เขาเรียกว่าใบอินทโฟมครับพี่น้องครับผม มันจะเป็นใบด่างครับผม บ้านเราก็เป็นไม้ด่างใบหยังเนาะ อยู่นี่ก็ได้ครับ คลิปที่แล้วก็บ่าวชัยภูมิก็พาไปเบิ่งอันใบเขียวมันเนาะผม อันดอกไม้ประเภทนี้ ใบไม้ประเภทนี้เขาขายใบมันพี่น้องครับผม ใบก้านมันแบบประมาณนี้ เขาสิตัดประมาณเอาจากประมาณจาก 50 เซน 60 เซน 70 เซนครับผม แล้วแต่ออเดอร์ที่สั่งเนาะครับผม นี่แหละคือ ประเทศนี้เขาเรียกว่าใบอินทโฟมพี่น้องครับผม ใบอินทโฟมครับ หลังเลิกงานพามาเลาะครับผม บ่มีหยังหลายครับ พาเบิ่งตลอดการทำงานการหยังเนาะครับผม นี่ละ ป่ากะก้านหนึ่งก็คือกันครับพี่น้องครับผม ราคาก้านหนึ่งก็อยู่ที่ 3 เชคถึง 5 เชคประมาณนี้ครับ แล้วแต่ขนาด เชคเกลนี่เงินบ้านเขาเจ้าเนาะ เงินบ้านเพิ่นก็ประมาณ ถ้าว่าเป็นบ้านเฮาก็ยอดที่กิ่งละประมาณ 30 บาทถึง 50 บาท 40-50 บาทประมาณนี้ครับผม มื้อหนึ่งก็ออเดอร์ก็สิเป็นหมื่นครับผม เป็นหมื่น เป็นหมื่น 4,000 5,000 7-8,000 ครับ แล้วแต่ออเดอร์เนาะ ก็เงินหลายครับผม <laughs> ถ้าเป็นนับเป็นเงินไทยก็หลายบาทครับผม เป็นคล้ายๆว่าเป็นพืชเงินล้านของประเทศเขาเจ้าเนาะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเจ้าปลูก รัฐบาลรับประกันหมดครับพี่น้อง ดีครับผม บ่คือแบบ ถ้าว่าเปรียบเทียบใส่ประเทศเฮาก็ยังตกเป็นรองของประเทศนี้อยู่ครับผมพี่น้อง นี่ล่ะครับผม งามพี่น้องครับ ยังตกเป็นรองอยู่ แต่ก็ถ้าได้ปรับปรุงนิดๆหน่อยๆก็คงจะดีขึ้นเนาะครับผม นี่แหละ บ่าวชัยภูมิพามาเลาะครับผม ป่านั่นป่านี่ครับผม ในหม่องนั่นหม่องนี่ครับ คันมีเวลาว่างจากงาน ก็สิพามาเลาะครับผม ส่วนมากก็สิไป หลังจากเลิกทำงานประจำเสร็จแล้ว พี่บ่าว <laughs> ผมก็สิไปอันหารับทำงานเสริม คือว่าทำงานแบบงานรับจ็อบทำสงทำสวนไปซี้ครับพี่น้อง มื้อก็สิเป็นวันเสาร์พอดีก็ ครับ มันสิเป็นวันเสาร์ก็ว่านัดกับเฒ่าแก่ไว้แล้ว คนนอกแหละ เขาจะไปทำสวนครับผม อยู่ตกที่ชั่วโมงละ 50 บาท ก็ได้มื้อละ 5 ถึง 6 ชั่วโมงครับผม หามันครึ่งมื้อก็มาพักผ่อนครับผม ก็ 50 บาทนี่ก็เป็นเงินเฮาอยู่ที่ 500 ถึง 600 บาท ก็มื้อหนึ่งก็ตกอยู่ที่ 3,000 4,000 5,000 แล้วแต่ครับผม แล้วแต่งาน ก็ ถามว่าเมื่อยบ่ ก็เมื่อยอยู่พี่น้องครับผม ครับ ให้เบิ่งดอกไม้ไปนำก็อธิบายครับผม การทำงานเนาะ การใช้ชีวิตครับผม เมื่อยอยู่ครับผมพี่น้อง หังเฮาฮู้ว่าเฮาได้เฮ็ดในสิ่งที่เฮาฮัก เฮาตั้งใจว่ามื้อแรกน่ะ เฮาสิก้าวข้ามขึ้นเครื่องบินมา เฮาก้าวข้ามมาเพื่อหยัง เฮามาทำตามความฝันของเฮา คือว่าความฝันของเฮาต้องฝันว่าสิเฮ็ดหยัง อนาคตข้างหน้าเฮา หลังจากที่กลับจากประเทศนี้ไปเนาะ ครับ นี่บ่าวผมก็ได้ตั้งใจไว้ว่า สิทำเศรษฐกิจ ทำนี่แหละครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาเก็บเกี่ยวเอาความรู้ไปพี่น้องครับผม จากประเทศนี้ไปให้ได้หลายที่สุดครับผม เก็บเกี่ยวเก็บเล็กผสมน้อยครับผม เงินทองเนาะครับผม ค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่าง กลับบ้านเฮาไปคือบ่ต้องไปเป็นลูกจ้างเขาเจ้าครับผม บ่ต้องไปเป็นนายของตัวเองครับผม ดีที่สุดผมว่านะ อันนี้ก็อายุผมก็บ่ทันได้หลายปานใดครับผม อายุ 30 นิดๆ ครับผม 30 ต้นๆ ก็พยายามที่ฟ้าวเก็บฟ้าวสร้างฟ้าวกลับบ้านครับผม อันดับแรกหนึ่งคือตั้งใจที่ดูแล ไปดูแลพ่อกับแม่ครับผม เพราะพ่อแม่เพิ่นก็ค่อนข้างที่สิมีอายุแล้วเนาะครับ อันดับที่สองคือไปทำตามความฝัน ทำตามความฮักของเจ้าของครับผม ก็นี่แหละครับ บ่มีหยังหลายครับ คันว่าสิให้เว้าก็เว้าโดนอยู่พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับผม ความในใจครับผม ความมาตามความฝันครับผม ของตัวเองเนาะ ประเทศนี้ก็ถามว่าเป็นเงินก็อยู่ที่ รายได้ก็ขึ้นอยู่ที่ขั้นต่ำคือที่ 50,000 บาท 50,000 บาท 60,000 บาท 70,000 บาท สูงสุดก็แสนกว่าบาทครับผม ประเทศนี้ต่อเดือนครับผมพี่น้อง ก็ถือว่าหลายพอสมควร ก็ภาคภูมิใจกับมันเหนื่อยครับผม ประเทศนี้ ร้อนก็ร้อนคัก หนาวก็หนาวคักครับผม งานมีหนักมีเบาปะปนกันไปพี่น้องครับผม ก็นี่แหละพี่น้องครับผม ก็สู้ๆ ครับพี่น้องครับผม บ่าวชัยภูมิก็บ่มีหยังหลาย ก็นี่แหละครับผม ก็มาอัปเดตป่าดอกไม้ให้เบิ่งเนาะครับผม จั่งใดฝากติดตามช่องน้อยๆ ของบ่าวชัยภูมิคนบ่หล่อคือเก่าครับพี่น้อง ก็บ่ได้ทำเอาหวังแบบได้เงินหรือว่าหวังโด่งดังหยังดอก คือหลังจากว่างจากการทำงานหรือว่าจั่งใดก็หาเฮ็ดไปเพื่ออยากให้คนทางบ้านหรือว่าคนไทยที่ว่าเพิ่นอยากมาเนาะ เพิ่นก็มีความหวัง เพิ่นก็มีกำลังใจที่ว่าอยากมาประเทศนี้ครับ จั่งใดก็ฝากติดตามช่องน้อยๆ ของแรงงานไทยครับผม คือเก่าล่ะพี่น้องครับผม คันมีเวลาว่างจากงานก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะครับผม อธิบายทุกสิ่งทุกอย่างครับผม มีหยังที่ว่าสอบถาม หรือว่าอิหยังก็มีปัญหาหยังก็ค้างคาใจก็ที่ว่าอยากรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ก็พอให้ความรู้ได้ก็สิให้ความรู้เนาะพี่น้องครับผม จั่งใดก็นี่แหละครับผม ส่งความคิดเห็นมาได้ครับผม แชร์เล่าประสบการณ์นี่ล่ะ อันใดดีบ่ดีก็พอได้บอกก็บอกกันเนาะครับผม จั่งใดก็ขออนุญาตกลับบ้านก่อนเด้อพี่น้องครับผม มันก็ค่ำแล้วพอสมควร ก็สิกลับไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำครับผม อาบน้ำนอน มื้ออื่นก็สู้งานต่อครับผม เฮ็ดงานซุมื้อพี่น้อง เกือบซุมื้อได้ครับผม มาอยู่นี่ 2-3 ปีแล้วก็สู้ๆ ครับผมพี่น้อง เป็นกำลังใจให้แรงงานไทยทุกคนครับผม สวัสดีครับ